สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่แจ๋วจะพามารดผักนะคะ มาดูว่า อ่า ผักที่สวนพี่แจ๋วมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวพาไปดูเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ตามมาเลยนะคะ ผักสวนน้อยๆข้างบ้านค่ะ ดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง นี่ค่ะ วันอันนี้มีเอ่อ มีคะน้าคะน้าฮ่องกง แล้วก็ มี ผักสลัดนะคะ อันนี้เป็นกรีนโอ๊กนะคะ อันนี้ก็เป็น คะน้าใบหยิกหรือผักแคลนะคะ อันนี้พี่แจ๋วกำลังเพาะมะเขือ มะเขือเทศ มะเขือ มะเขือเทศทานสดนะคะ มีพันธุ์ ลูกแพรสีเหลือง แล้วก็ลูกแพรสีแดง แล้วก็พันธุ์อะไรนะ โซลาริโนอะไรนะพันธุ์เมืองนอกอะค่ะ <laughs> แต่ไม่รู้ว่า มันจะขึ้นให้ ได้ขนาดไหนนะคะ อันนี้เพาะผักแคลใส่ใน ถุงเพาะแล้วนะคะ อันนี้มีหอมนะคะ หอมแดง เพาะเอาไว้กินใบ ไม่ได้เพาะหอมแบ่ง อันนี้มีใบ โหระพาด้วยเพาะโหระพา อันนี้ก็กวางตุ้งกินดอกนะคะ อันนี้พี่แจ๋วกำลังเพาะเอ่อสวิตชาร์จนะคะ แล้วก็มีคะน้า เอ่อสีม่วง แคลแคลม่วงนะคะ สกาเลต อันนี้มีต้นพริก ต้นเอ่อพริกบ้านเรานะสีขาวลูกใหญ่ๆอ่ะ เดี๋ยวไปดูเลยนะคะว่ามี อันนี้ก็กวางตุ้งฮ่องกง ไอ้กวางตุ้งฮ่องเต้ อันนี้ อันนี้มี อันนี้กวางตุ้งกินดอก โอ้ทุกคนดูสิ อันนี้เพิ่งเอามาเพาะได้สาม เอามาปลูกไว้สามวันนะคะ เหี่ยวอีกแล้วค่ะ บางต้น ปลูกตอนเย็นตื่นเช้ามาหาย แมลงเอาไปรับประทานหมดแล้วค่ะ อันนี้มีต้นพริก พริกขี้หนู อันนี้ก็สลัดกรีนโอ๊ก อันนี้ก็ใบโหระพา ต้นโหระพา ปลูกไว้ข้างบ้านอันนี้ก็มี คะน้าแคลนะคะ วาย วันนี้พี่แจ๋วพามาอัปเดตสวนผักแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยววันวันหลังเดี๋ยวพี่แจ๋วจะถ่ายให้ดูอีกนะคะ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้างนะคะ สวนผักน้อยๆข้างบ้านเรา เพราะว่าเราต้องดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ สุดท้ายฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ